ตกลงวันนี้ 22 มิถุนายน ตกลงพันตำรวจโทบรรยิน จะถูกควบคุมตัวจากเรือนจำไปที่ศาลค่ะ เมื่อวานนี้ที่โซยอ่านข่าวคิดว่า จะเป็นการเบิกตัว คือจะเบิกตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ คือไม่ต้องไปที่ศาลน่ะให้อยู่ที่คุกเนี่ยแหละ แล้วก็เบิกตัวผ่าน video conference ประมาณนั้น แต่ทีนี้ปรากฏว่าไม่ใช่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยค่อนข้างยืนยันว่า ตำรวจจะควบคุมตัวเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยแล้วก็ตำรวจเนี่ยจะควบคุมตัวพันตำรวจโทบรรยิน ซึ่งเป็นผู้ต้องหา จ้างวานฆ่า พี่ชายผู้พิพากษาเนี่ยนะคะ ว่ากันว่าจะนำตัว จากเรือนจำไปยังศาลค่ะ เพราะฉะนั้นแต่เดิมมีข่าวว่าวันที่ 22 มิถุนายนเนี่ย พันตำรวจโทบรรยินวางแผนแหกคุกในวันนี้แต่ว่าเรื่องแดงขึ้นซะก่อน ดังนั้น วันนี้ถ้าหากมีการนำตัวพันตำรวจโทบรรยินไปศาล ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเกิดกระบวนการแหกคุกเกิดขึ้นหรือเปล่าหรืออย่างไรแต่ว่าเจ้าที่คุมเข้มมาก ดังนั้นวันนี้พาดหัวใหญ่สุดๆเช้านี้นะคะ เช้านี้ฉบับข่าวสดพาดหัวใหญ่สุดๆคุมบรรยินขึ้นศาลวันนี้ หน่วยหนุมานกองปราบประกบเข้มจากคุกเลยค่ะ ตกลงวันนี้คุมตัวบรรยินไปศาลนะคะเคลื่อนตัวออกจากเรือนจำไปศาลค่ะ ไม่ใช่เบิกตัวเบิกอะไรเขาเรียกว่าไม่ใช่ ผ่าน video conference น่ะไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ นะคะ เนี่ยแหละค่ะ lead ข่าวนี้ของฉบับข่าวสดบอกว่า ส่งหน่วยหนุมานกองปราบประกบบรรยิน จากคุกบางขวางไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตวันนี้ คือเหตุผลจำเป็นต้องไปเนื่องจากว่าวันนี้เป็นการตรวจหลักฐาน เป็นการตรวจหลักฐานคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา ดังนั้นบรรยินกับพวกจึงต้องไปด้วยไม่ไปไม่ได้ อ๋อ ดังนั้นการคุมเข้มวันนี้นะคะวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า เพราะว่ากำหนดการต้องไปถึงศาลประมาณ 10 โมง ดังนั้นวันนี้คุมเข้มค่ะพันตำรวจโทบรรยินกับพวกเนี่ยออกจากคุกเรือนจำบางขวางไปที่ศาลเนี่ย คงต้องคุมเข้มกันพอสมควรเพราะแต่เดิมแผนแหกคุกจะต้องมีกำหนดการในวันนี้ แม้ว่าแผนแตกไปแล้วนะแต่เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะวันนี้ต้องคุมเข้มค่ะตั้งแต่คุกไปถึงศาล ซึ่ง เรื่องราวของพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมนายชูวงศ์แซ่ตั้งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็คดีอุ้มฆ่าเผานั่งยางนายวีรชัยสกุลตะประเสริฐพี่ชายผู้พิพากษาอาวุโสศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ แล้วก็มีข่าวว่าวางแผนแหกคุกตั้งใจจะแหกคุกวันที่ 22 มิถุนายนเป็นช่วงที่จะเดินทางไปที่ศาลจะให้คนมาวางระเบิดคุก แล้วก็ตัวเองจะเรียกว่าประสานเฮลิคอปเตอร์มารับเพื่อหนีออกจากคุกไป ถ้าแผนนี้ไม่ได้ผล ก็ให้ไปอุ้มเมียผู้บัญชาการเรือนจำมาเป็นตัวประกัน เพื่อแลกกับการแหกคุกนี่คือแผนแต่เดิมที่วางเอาไว้แต่บังเอิญแผนมันหลุดมาซะก่อนนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะ เป็นวันที่จะคุมตัวพันตำรวจโทบรรยินไปยังศาลเนี่ย เจ้าที่เรือนจำจึงต้องค่อนข้างเข้มข้นเป็นพิเศษนะคะ โดย ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะความคืบหน้าเรื่องนี้พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่า ตอนนี้กรมราชทัณฑ์และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยประสานงานอย่างใกล้ชิด รายละเอียดการแหกคุกต่างๆอธิบดีบอกผมไม่ขอพูด ผมไม่ขอพูด ไม่ขอพูดแต่ขอยืนยันว่าการควบคุมการเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังทุกอย่างเป็นไปด้วยความรอบคอบรัดกุมตามมาตรฐานสากล ตอนนี้ได้มีการประสานกับศาลยุติธรรมเพื่อลดความถี่ในการนำตัวผู้ต้องขังออกจากเรือนจำไปศาลแล้ว เพราะโอกาสออกจากเรือนจำไปศาลมันมีโอกาสแหกคุกได้ทุกเมื่อดังนั้นมีความคิดต้องการแหกคุกแบบนี้ก็บอกกับศาลแล้วว่าช่วยกรุณาลดจำนวนนัดหมายผู้ต้องหาไปยังเรือนจำหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวมันแหกคุกได้สักวันหนึ่งนะคะค่ะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าควบคุมเข้มนะคะรอบคอบรัดกุมในการควบคุมผู้ต้องขัง ไม่ว่าจะเป็นรายใดก็ตาม คือท่านพยายามให้สัมภาษณ์นักข่าวแบบกลางๆเข้าไว้ นะท่านบอกว่าและบางครั้งบางทีถ้าหากว่าเป็นไปได้ท่านก็อยากให้มีการ เรียกว่าพบศาลผ่านทาง video conference น่ะมันจะได้ง่ายขึ้นน่ะประมาณแบบนั้นแต่กรณีของวันนี้เนี่ยนะ เบ็ดเสร็จแล้วคือจำเป็นคงจะต้องไป เนื่องจากว่าวันนี้มันเป็นกรณีของการนัดตรวจพยานหลักฐาน นัดตรวจพยานหลักฐานคือต้องไปดูต้องไปอะไรหลายๆอย่าง จึงจำเป็นที่ต้องให้พันตำรวจโทบรรยินเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย ไปที่ศาลเป็นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง นัดกันวันนี้นะคะ 10 โมงเช้า มีอยู่2รอบรอบ 10 โมงเช้ากับรอบบ่ายโมง นะคะค่ะก็ต้องไปตรวจพยานหลักฐานเป็นคดีหมายเลขดำคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาอดีตเจ้าของสำนวนโอนหุ้นเสี่ยชูวง นั่นแหละนะคะก็คือเป็นความคืบหน้าคดี ฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษา นั่นแหละค่ะวันนี้ต้องไปนัดตรวจพยานหลักฐานจึงจำเป็นต้องคุมตัวพันตำรวจโทบรรยินไปที่ศาลวันนี้ ซึ่งไม่ได้มีแค่พันตำรวจโทบรรยินนะยังมีพวกของพันตำรวจโทบรรยิน ที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษาวันนี้ก็จะมีการคุมตัวไปที่ศาลนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคดีที่สำคัญคดีก็ไม่เล็ก ดังนั้น การไปศาลก็ถือว่าจำเป็นในการตรวจพยานหลักฐาน และการคุมเข้มป้องกันความ อะไรนะ ป้องกันความอุกอาจที่อาจจะมีการแหกคุกหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ถึงแม้ว่าแผนแหกคุกหลุดออกมาแล้วและคิดว่าไม่น่าจะมีการแหกคุกในวันนี้แต่ใครจะไปรู้ คนอย่างบรรยินน่ะคิดอะไรได้ทั้งนั้นในเวลาเนี้ยขนาดคิดว่าจะวางระเบิดเรือนจำเอาเฮลิคอปเตอร์มารับเนี่ย ยังคิดแบบโอ้โหเล่นใหญ่อย่างกับฮอลลีวูดได้ขนาดนั้นใครจะไปรู้วันนี้อาจจะเกิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบรรยินก็ได้ อาจจะฆ่าตัวตายรอบสองหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยต้องคุมเข้มหมดวันนี้ตั้งแต่เรือนจำบางขวางไปถึงศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง โดยวันนี้จะมีหน่วยที่มาช่วยคุมเข้มก็คือหน่วย หนุมานกองปราบนะคะหน่วยหนุมานกองปราบจะคุมเข้มเลยค่ะตั้งแต่เส้นทางจากเรือนจำไปถึงศาลจากศาลถึงเรือนจำประมาณนั้นคุมเข้มเลยนะคะอันนี้ ก็แม้ว่าพันตำรวจโทบรรยินถูกขังเดี่ยว คิดว่าขังเดี่ยวแล้วถูกจับตาตลอด 24 ชั่วโมงไม่น่าจะสามารถไปวางแผนกับใครได้แล้วก็เถอะนะแต่ก็ต้องรอบคอบกันไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนั่นแหละค่ะวันนี้เขามี2รอบที่ศาล รอบแรก 10 โมง รอบแรก 10 โมงเช้านะคะที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง รอบแรกเนี่ยเป็นการนัดตรวจสอบพยานหลักฐาน ต้องแสดงต่อหน้าศาลนะคะแล้วก็รอบ2บ่ายโมงครึ่งวันนี้ รอบ2บ่ายโมงครึ่งที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ย ก็ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหลายทั้งปวงเขาไม่อนุญาตให้สื่อเข้าห้องนะ ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปถ่ายทำเป็นการ ดำเนินการเป็นความลับอยู่ในห้อง ของศาลในวันนี้ทั้งรอบ 10 โมงกับรอบบ่ายโมงเป็นความลับไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวให้สื่อมวลชนอยู่ด้านนอกนะคะค่ะอันเนี้ยละค่ะ แล้วก็ อย่างไรก็ตามในห้องพิจารณาคดีเนี่ยเขาจะมีการถ่ายทอดเป็น video conference เอาไว้ให้สื่อมวลชนดูติดตามตรงนี้ได้อยู่นะคะ มาตรการรักษาความปลอดภัยนั้น ตอนนี้ทั้งกรมราชทัณฑ์ทั้งศาลประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วส่งกำลังเจ้าที่มาดูแลความปลอดภัยสิ่งที่เป็นห่วงวันนี้ที่สุดคือแผนชิงตัวบรรยิน แผนชิงตัวบรรยินคืออาจจะไม่มีระเบิดไม่มีเฮลิคอปเตอร์แต่อาจมีคนมาช่วงชิงพันตำรวจโทบรรยินระหว่างถูกควบคุมตัวไปศาลก็ได้นี่คือสิ่งที่มีความคิดเอาไว้คือเจ้าที่เขาคิดอาจจะมโนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เขาคิดขึ้นมา เขากังวลว่าอาจจะมีแผนชิงตัวบรรยินในวันนี้ ในการแหกคุก ดังนั้นวันนี้หน่วยที่ดูแลความปลอดภัยนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยส่งกำลังมาดูก็คือหน่วยหนุมานกองปราบที่มีความสามารถในการควบคุมดูแลตรงนี้แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ มียุทธวิธีที่มีการประเมินสถานการณ์ตลอดแต่ไม่ขอเปิดเผยตำรวจมีแผนยุทธวิธีในการป้องกันความปลอดภัยไว้แล้วแต่ไม่ขอเปิดเผย ไม่ขอเปิดเผยว่ายุทธวิธีดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างไรเพราะ ประมาทไม่ได้เพื่อบรรยินเขาวางแผนคนอยู่ข้างนอกเนี่ยให้มาชิงตัวไปเนี่ย อันเนี้ยประมาทไม่ได้แต่เอาเป็นว่าตำรวจเขาวางแผนทุกทางไว้แล้วป้องกันการแหกคุกของบรรยินในวันเนี้ย คือวางแผนไว้หมดแล้วล่ะวางแผนไว้รอบด้านแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็จำเป็นต้องคุมตัวบรรยินกับพวกเนี่ยไปที่ศาล นะในการนัดตรวจพยานหลักฐานนะคะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ ความคืบหน้าคดีที่บรรยินเนี่ยวางแผนแหกคุกมีการสืบสวนสอบสวนสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะคะโดย มีรายงานข่าวแจ้งว่าพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการกองปราบปรามเนี่ยได้มีการมอบหมายให้พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามไปประชุมคณะทำงานทั้งหมด เพื่อสอบสวนพยานหลักฐานสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนแหกคุกของพันตำรวจโทบรรยินนะ อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตสสว่ากันว่าเป็นอดีตสสจังหวัดนครสวรรค์ ก็คือพันตำรวจโทนุกูลแสงสิริ อดีตสสเขต 4นครสวรรค์ว่ากันว่าเป็นบุคคลที่สนิทกับพันตำรวจโทบรรยินและเป็นบุคคลที่พันตำรวจโทบรรยินให้วางแผนแหกคุก แต่ว่า อดีตสสท่านนี้พันตำรวจโทนุกูลไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยดังนั้นกองปราบจะคุมตัวพันตำรวจโทนุกูลเนี่ยไปสอบปากคำในฐานะพยานนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะจะหาพยานทุกอย่างมาสอบปากคำทั้งหมดเพราะว่าประเด็นนี้แม้ไม่มีการแหกคุกจริงๆ เพียงแค่แผนคิดที่จะทำเนี่ย มันอาจเข้าข่ายผิดคดีอาญาได้อยู่แล้วนะคะเรื่องนี้จึงต้องมีการสอบปากคำสืบสวนสอบสวนพยานแวดล้อมพยานบุคคลพยานอะไรต่างๆเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ และถึงแม้ว่าพันตำรวจโทบรรยินจะปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ทำแผนแหกคุกฉันไม่ผิด เจ้าที่ก็ไม่กังวลเพราะว่าตอนนี้มันมีพยานมันมีหลักฐานที่ค่อนข้างชี้ชัดว่าพันตำรวจโทบรรยินต้องการแหกคุกจริงๆนะอ่ะก็ว่ากันไปนะคะเรื่องราวของบรรยินวันนี้ก็พาดหัวใหญ่สุดๆหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ อย่างน้อยละ2ฉบับแหละเดลินิวข่าวสดนะจ๊ะแล้วก็รวมไปถึงฉบับของไทยรัฐด้วย ไทยรัฐก็พาดหัวใหญ่สุดๆเช้านี้คือเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องการเตรียมแผนป้องกันการบุกชิงตัวบรรยินวันนี้ระหว่างเดินทาง จากเรือนจำไปที่ศาล ฉบับไทยรัฐพาดหัวใหญ่สุดๆเตรียมทีมบุกคุกบางขวางสอบปากคำบรรยิน เผยเจ้าที่ไม่หนักใจแม้จะเจอคำปฏิเสธ ศาลมีมาตรการคุมเข้มพร้อมรับมือหากบรรยินถูกชิงตัว ของประเด็นไทยรัฐก็คือ มีความคืบหน้าในการสอบปากคำเรื่องราวของบรรยินวางแผนแหกคุกว่าอย่างนั้น นะคะคือมันมีการเตรียมทีมเพื่อบุกคุกบางขวางเนี่ยมันมีการเตรียมทีมเอาไว้จริงๆดังนั้นแม้ว่าแผนเหล่านี้ มัน ถูกจับได้แล้วนะคะโอกาสที่จะทำเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็ตามแต่แค่คิดวางแผนและลงมือวางแผนแล้วเนี่ยมันก็ผิดแล้วนะคะมันก็ผิดดังนั้นคดีนี้ตำรวจกำลังสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่ค่ะอ่ะก็ว่ากันไปนี่คือเรื่องราวของบรรยิน วันนี้ เรือนจำบางขวางคุมตัวพันตำรวจโทบรรยินไปศาลเชื่อว่าสื่อมวลชนเองก็คงจับตาดูด้วยเหมือนกัน คงจับตาดูด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์มาเปล่าเฮ้ยมันมีกลุ่มไหนแบบเตรียมจะมาชิงตัวบรรยินไหม และหนุมานกองปราบวันนี้ดูแลความปลอดภัยขนาดไหนอย่างไรมันน่าจะเป็นสีสันบรรยากาศพอสมควรนะคะวันนี้การคุมตัวบรรยินไปศาลเนี่ยและไปถึงศาลแล้วเนี่ยดูแลความปลอดภัยยังไงตั้งแต่รอบสาย 10 โมงกับรอบบ่ายกว่าจะแล้วเสร็จเพื่อนำตัวบรรยินกับพวก จากศาลกลับสู่เรือนจำทุกอย่างวันนี้ต้องเรียกว่ารอบคอบละเอียด ครอบคลุมทุกอย่างหมด ป้องกันการชิงตัวบรรยินเพราะว่าพันตำรวจโทบรรยินนี่เป็นบุคคลที่แบบ โอ้โห สามารถทำอะไรบางอย่างได้อย่างที่เราไม่ได้คาดคิดน่ะเขาเป็นบุคคลอย่างนั้น ดังนั้นก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็ว่ากันไป